สวัสดีครับปก็ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คือตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีอัปเดตเจ้าตัวโหมดเนื้อเรื่องมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมผมก็เห็นหลายคนคอมเมนต์บอกโอ้ในหลายๆคลิปเลยโอ้พี่โหมดเนื้อเรื่องมันแจกเงินมันแจกนั่นแจกนี่เยอะ ซึ่งผมก็เดือดดาดาเพราะว่าผมไม่ได้เล่นโหมดนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นโหมดนี้ดูกันว่าเออถ้า ไอ ดี ที่ของเต็มทุกอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้ามาเล่นโหมดนี้เนี่ยเออเราจะได้เงินหรืออะไรขึ้นมาเร็วขนาดไหนเพราะว่าไม่รู้นะเห็นโหมดนี้เขาบอกว่าแจกเงินเยอะผมก็อยากรู้ว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับ โดยที่ผมจะใช้เวลาเล่น หนึ่ง ชั่วโมงไม่ก็ สามสิบ ตัวอย่าดูก่อนอะไรยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเงินก่อนเล่นก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีเงิน หนึ่งพันสิบสี่ ล้านนะครับ ไอ้สามหมื่นผมไม่นับแล้วกัน แล้วก็คริสตัลเนี่ยไม่รู้มีไหมนะโหมดนี้ก็คือ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน นะครับผมอ่ะหนึ่งล้านเจ็ด หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นก็ได้ปัดไปกลมๆไป งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลองไปแว็บเล่นเจ้าตัวโหมดเนื้อเรื่องก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เล่นเจ้าตัวโหมดเนื้อเรื่องมาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เล่นไปชิวๆนะ คือเล่นไปแล้วก็เปิดซีรีส์ดูไปก็คือมีพักเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จบมาที่ stage สิบเอ็ด นะครับ ของ chapter ทู โดยที่ตัว สามสิบ ใบเนี่ยไม่พอนะ ผมต้องไปรับตั๋วใน มันจะมีนี่นี่มี stage สี่ ผมรับตั๋วจากในนี้มาอีก สามสิบ ใบนะครับ แล้วก็เพราะผมรับตั๋วกดปุ๊บเนี่ยคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงมันมาด้วยนะครับ ผมก็ได้เงินในส่วนนี้มาด้วยอ่ะดูเงินตอนนี้ก่อนผม ตอนนี้มีรางวัลที่ยังไม่ได้รับเลยสักอันยกเว้นอันนั้นนะครับ แล้วก็ด่านแรกผมน่าจะเผลอรับไปแล้ว นี่นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีเงิน หนึ่งพันยี่สิบ ล้านนะครับ ตอนแรกเรามี หนึ่งพันสิบสี่ ล้าน คริสตัลเท่าเดิมไม่เปลี่ยนนะครับ มาตอนนี้คือเงินนะ ตอนนี้แค่เงินอย่างเดียวที่ได้จากเวลาเล่นจบด่านมันจะมีกล่องเงิน drop ใช่ไหมแค่เงินจากตรงนั้นอ่ะ ประมาณ หก ล้านแล้วนะครับ อันนี้คืออันนี้คือไม่ว่าคุณจะเป็น ไอ ดี เวลตันหรือไม่เวลตันอ่ะ คุณได้ หก ล้านเหมือนกัน เพราะว่า เออผมว่าน่าจะบวกลบหน่อย เพราะว่าท้ายด่านมีเงินค่อนข้างเยอะ แล้วก็บางด่านผมเผลอไปกดรับแล้วเป็นเงินมา แต่ก็น่าอยู่ทรงประมาณนี้ สี่ ห้า หก มั้งอะไรประมาณนั้นนะครับ มา มาเริ่มรับรางวัลกันเลยดีกว่า เราจะเคลมตั้งแต่ chapter หนึ่ง เลยดีกว่านะครับ chapter หนึ่ง เนี่ย อ่ะ นี่ครับ อันนี้เปิดมาได้ แปดแสน กับกล้าหาญนะครับ อีก หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนะครับ อ่า แต่คือกล้าหาญผมเต็มหมดแล้วไงนะครับ อะไรพวกนี้ผมเต็มทุกตัวแล้ว กล้าหาญเนี่ยพอเรามีตันแล้วเราได้ซ้ำมาเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นเงิน สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็เจ้าตัวสมบัติอันนี้ผมก็มีตันแล้วก็ได้เป็นเจ้าตัวผลึกสมบัติมาแทน เท่ากับว่ารอบนี้กดรับปุ๊บได้มาเกือบเกือบล้านสองนะครับ เฮ้ย อันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ใช่ไหม ถ้าผมตีสภาพว่าไอ้ด่านที่ผมรับไปเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน อันนี้ก็อีก สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน อันนี้จำสัตว์เลี้ยงจะไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ เออแล้วก็มีด่านแรกที่เราได้ไปอีกนะครับ โอ้โห นี่แค่รับไปด่าเดียวนะนี่อ่ะกดต่อนะครับ คือต้องเข้าใจหน่อยว้าวหน่อยเพราะว่าปุ๊บโอ้ผมไม่ได้เก็บเงินเกมนี้มานานมากหมายถึงว่าไม่ได้มานั่งฟาร์มอะไรพวกนี้นานมากนะครับ นี่คือในรอบแบบว่ารอบหลายปีที่ผมมานั่งเก็บอะไรแบบพวกนี้นะครับหมายถึงว่าถ้าไม่นับเก็บคริสตัลนะ อันนี้เนี่ยเราได้สัตว์เลี้ยงว่าสัตว์เลี้ยงเท่ากันนะครับ ก็คือได้มาอีก สองแสนห้าหมื่น คุกกี้ สองแสนห้าหมื่น นะครับ chapter นี้เรารับไป ห้าแสน นี่ยังมีพวกตั๋วแบบว่าไอ้ที่วิ่งครบอะไรพวกนั้น ผมมีตั๋ววิ่งด่วนเหลืออยู่นะครับ มา อ๋อ เท่ากับว่าไอ้เจ้าตัว ไอ้เจ้าตัว stage เนี้ยที่ที่เรารับไปเนี่ยนะครับ stage ไหนที่มันไอ้เนี่ยเนี่ยก็ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหมือนกันนะครับ เออ ประมาณนั้นนะครับ อืม โอเคโหได้มาเยอะจริง อันนี้เราได้วัตถุดิบมานะครับ วัตถุดิบอันนี้เกรด C ห้าสิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงมาอีกนะครับ อันนี้ได้เงินมาอีกล้านหนึ่งนะครับ <laughs> โอ้โห นี่มันรัวๆเลยนะเนี่ยนะครับ แม่ อ่ะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นคุกกี้ epic ก็คือกัปตันไอซ์ให้มา ยี่สิบ กับสมบัตินะครับ มา อ๋อ รอบนี้เราได้เงินมาอีกล้านหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่คือเล่นตาละล้านเลยวะเดี๋ยว <laughs> อ่ะ ต่อกันนะครับ อันนี้น่าจะเยอะกว่าเดิมนะครับ อู้ได้มาล้านห้านะครับ ด่านนี้ อ่า ถ้าใครไม่มีกัปตันไอซ์ก็ได้เป็นตัวกัปตันไอซ์ไป แต่คือเรามีตันแล้วไงนะครับ อ่า ด่านนี้รับมาต่อได้มาอีกล้านเท่าไหร่วะ ล้านสองห้า ล้านสองห้าหมื่นนะครับ ล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับ โห เยอะมากเลยนะเนี่ย ฟึบ คือผมอะไม่ต้องเข้าใจก่อนว่าผมไม่เคยไปนั่งฟาร์มก็เลยไม่รู้เยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้เราได้หีบกุญแจสัตว์เลี้ยงมาก็เอ้ยหีบกุญแจคุกกี้ตีเป็นคริสตัลก็ สองพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าผมไปเปิดก็จะได้เป็นเงินมาค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ได้หีบมาอีกหนึ่งนะผมอ่ะจดไว้ก่อนนะครับ หีบฟ้าหนึ่ง แล้วก็มีตั๋วนี่ผมสามารถไปลุยต่อได้นะครับ แต่คือผมคงไม่นั่งเล่นต่อขี้เกียจนะครับ อ่าโอ้แต่เงินล้านห้านะครับ เพียวๆเลยอ่ะหูยแจกเงินเยอะจัดเลยแล้วเนี่ย อ่านี้กดรับต่อนะครับ ได้มาอีกล้านสองกว่าๆนะครับ อ่านี้เราอยู่ chapter ทู แล้วนะครับ อันนี้รับมาอีกได้มาอีกสองล้านนะครับ ด่านเนี้ยของ ไอ ดี ผมอ่ะ เออ อ่า อันนี้ได้วัตถุดิบมาด้วย อันนี้ได้มาอีกล้านสองห้าหมื่นนะครับ โอ้ อันนี้ได้กล้าหาญกับสัตว์เลี้ยง สามพัน เศษเลยเหรอ อันนี้เราได้มาอีกล้านห้านะครับ แล้วก็ได้เจ้าตัวผลึกสมบัติด้วย ด่านนี้ได้มาอีกล้านสองประมาณเกือบเกือบล้านห้าเลยนะครับ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนี้เงินมันหาง่ายขนาดนี้เลยเนี่ย ผมแปลกใจมากเลยนะครับ แต่แบบนี้ดีนะ ดีดีดี เกมแจกเยอะนะครับ อืม แล้วก็ล้านห้าล้านเก้านะครับ ด่านนี้ อ่า โอ้ นี่ได้สมบัติหอยด้วยนะครับ เรามีตันแล้วนะครับ แล้วก็ได้เงินอีกล้านห้า เพราะเรามีตันเช่นเคยครับ stage แปดนะครับ อ่า ได้เงิน โอ้ รอบนี้ได้เงินมันไม่เยอะนะครับ รอบนี้หก เท่าไหร่วะ เจ็ดแสนห้านะครับ เจ็ดแสนห้า อ่า อันนี้เป็นวัตถุดิบด้วยนะครับ แล้วก็ได้เงินมาอีก เอ่อ เจ็ดแสนห้านะครับ อ่าอันนี้ได้ตั๋วมาอีกสามสิบใบนะครับ ก็คือผมเล่นไปชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็น่าจะประมาณหกสิบใบมั้งบวกลบนิดหน่อยนะครับอันนี้เรามีตั๋วห้าสิบนี้ถ้าผมจะเคลียร์หมดต้องเล่นอีกเกือบเกือบชั่วโมงนะครับ รวมอันนี้ไปอีกได้มาแปดแสนก็เล่นไปอีกตอนนี้มีตั๋วแปดสิบใบนะครับ อ่า แล้วก็รับมาอีกนะครับ อันนี้อ่ะด่านนี้ต่อ ได้เงินมาอีกล้านหกนะครับ อ่า อันนี้คือเราไม่ได้เล่นแล้ว ตอนนี้มีตั๋วแปดสิบใบนี้ถ้าผมนั่งเล่นเคลียร์ต่อก็น่าจะประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ <laughs> โอ้ นานอยู่นานอยู่นะครับ อ่ะยังมียังมียังไม่หมดยังไม่หมดยังมีตรงนี้อีกนะครับ อ่ารับได้หีบเขียวอีกหนึ่งหีบเขียวนี่ถ้าเปิดมันได้ น่าจะได้แค่ตัวแรก็นับว่าเป็นเงินใช่ไหมอ่ะหีบเขียวหนึ่งหีบเขียวหนึ่งผมจดไว้เลยนะครับ หีบเขียวหนึ่งอ่ะแล้วก็ เอ่อไข่เขียวหนึ่งนะครับมา แล้วก็ไข่มูอ่ะไข่สตรอเบอรี่นะครับสตอไข่สตอหนึ่งนะครับ แล้วก็หีบสตอหนึ่งนะครับหีบ หีบสตอหนึ่ง โอ้เราก็ได้ลูกบาศก์มาด้วยอีกสามร้อยนะครับ ลูกบาศก์สามร้อยนี่คือเราจดให้หมดเลยนะ แล้วก็ตั๋วอันนี้ผมไม่นับแล้วกันอันนี้ของมันไม่ค่อยได้ใช้อะไร แล้วก็เงินอีกแสนหนึ่งนะครับ เงินเราไม่นับ แล้วก็ลูกบาศก์อีกสามร้อยนะครับ มา แล้วก็มีแพ็คอันนี้นะครับ อืม อ่ะ chapter ทู โอเค มาดูผลจบกันว่าผมจะได้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้คือเราแค่ chapter เดียวเองนะเนี่ยนะครับ <laughs> ยังเหลือเยอะนะครับ ถ้าจะเล่นต่อนะ โอ้เงินตอนนี้มีพันพันสี่สิบสามล้าน คริสตัลเท่าเดิมเป๊ะนะครับ เงินก่อนที่ผมจะมาเล่นเนี่ยผมมีหนึ่งพันสิบสี่นะครับ ก็เป็นหนึ่งศูนย์สี่สามลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่เท่ากับว่าผมเล่นมาชั่วโมงหนึ่งผมได้เงินมา ยี่สิบเก้า ล้านนะครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ยี่สิบเก้า ล้านแค่ชั่วโมงเดียว โอ้ย เยอะมากเลยเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับ เออ แล้วก็ยังไม่รวมหีบอะไรที่เราได้แบบค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราตีหีบเนี่ย เรามีหีบฟ้าหนึ่งผมนะแค่หีบฟ้านะอีหีบนี้เราจะนับก็ได้หรือจะไม่นับก็ได้นะ แต่ผมไม่ค่อยอยากนับพวก หีบพวกนี้เลยนะครับ มันได้เป็นตัวแรสิ แต่คือตัวแรมันก็มีมูลค่าของมัน แต่แค่ เอออ่ะผมลองเปิดเล่นๆไหมว่าถ้าผมเปิดหีบพวกนี้ผมได้เงินเท่าไหร่อ่ะ หีบเขียวแล้วกันนะครับ เปิดดูเงินเพิ่มนะครับ อ่า หีบเขียว หีบเขียวรอแป๊บหนึ่งนะครับ มาหีบเขียว เราได้เงินมาอีกอันนี้ห้าแสน เอ่อ ประมาณหกแสนนิดๆนะครับ ประมาณหกแสนนิดๆนะครับ แล้วก็เราได้หีบเขียวหนึ่ง แล้วก็หีบสตรอเบอรี่หนึ่งอ่ะ เปิดหนึ่งอันแล้วกันนะครับ เปิดสักหนึ่งอันนะครับ อันนี้เราได้ได้เงินเท่าไหร่นะ แปดหมื่นประมาณแสน แสนหนึ่ง แสนหนึ่งพันนะครับ เฮ้ย แสนหนึ่งหมื่น แสนหนึ่งหมื่น อ่า แล้วก็ของสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเราได้หีบ เราได้หีบเขียวมาหนึ่งนะครับ ต้องดูที่จดไว้ก่อน เดี๋ยวลืมนะครับ เพราะผมไม่เคยจำว่าใน ไอ ดี มีอะไรบ้าง อันนี้ได้เงินมาอีกประมาณ เท่าไหร่วะเนี่ย ห้าแสน หก หก น่าจะหกนะครับ ห้าหกแสนประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราได้หีบสตรอเบอเอ้ย ไข่สตรอเบอรี่อีกหนึ่งนะครับ อ่ะ เปิดกันต่อ อืม ปึ๊บ อ่า ก็ได้เงินประมาณแสนนิดๆนะครับ แล้วก็เราได้ลูกบาศก์มาหกร้อยนะครับ ถ้าบอกว่าเงินตอนนี้ผมจดที่หนึ่งศูนย์สี่สี่นะครับ อ่ะ หนึ่งศูนย์สี่สี่จุดเจ็ดนะครับ ลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เท่ากับว่าเราได้เงินมา สามสิบจุดเจ็ด ล้านนะครับ ในชั่วโมงเดียวที่ผมเล่นในโหมดนี้ ย้ำทีว่าแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็ไม่ได้กดไม่ได้อะไรเลยนะครับ แล้วก็เล่นชิลมากอะเพราะว่ามันอยู่ chapter แรกๆอยู่นะครับ โอ้ หุย เยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย สามสิบ ล้านนะครับ หรือผมนั่งเคลียร์อีก แปดสิบ ใบนี้ไม่ใช่ว่าได้ดีดมาอีก สามสิบ กว่าล้านอะไรอย่างนี้หรอ ถ้าเอาถ้าเคลียร์อีก แปดสิบ ใบก็น่าจะดีดมาประมาณ สี่สิบ กว่าล้าน ผมก็น่าจะขึ้นเงินหลักพันหนึ่งร้อยล้านอะไรได้แบบนี้ใช่ไหม แต่โอ้ผมเอาแค่หลักพันล้านพอละ ขี้เกียจไปนั่งเล่นขนาดนั้นนะครับ โอเค ก็อย่าลืมไปฟาร์มกันด้วยนะครับ โห เยอะเยอะเยอะนะครับ โอ้เยอะเยอะจริงนะครับ เยอะจริง เยอะจริง ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ